ตอนมาถึงก็คือเขาเสียชีวิตไปแล้วคือม่านตาเนี่ยขยายไปแล้วแล้วก็มีภาพตอนที่เขาพยายามช่วยกันปั๊ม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 แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยญาติยังไม่มา
อืม
แล้วพอเสียชีวิตไปญาติมาถึงคุณแม่ก็เนี่ยพอมาวิ่งมาดูก็เอ้าแล้วมันไม่มีใครช่วยลูกอ่ะทำไมไม่มีใครปั๊มหัวใจให้ลูกเจ้าหน้าที่ถึงต้องชี้แจงคุณแม่ครับทุกคนช่วยอย่างสุดความสามารถแล้วจริงๆครับแม่
อืม
แล้วลูกนอนตายตาไม่หลับด้วยนะคะ
ครับ ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับมาดูเรื่องที่เกริ่นกันไว้นะครับคุณผู้ชมกับพฤติกรรมสุดโหดอำมหิตของเด็กป.2 ที่ทำให้คนรักแมวถึงขั้นมือสั่นทำอะไรไม่ถูกเลยเพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นจากพฤติกรรมของน้องนะครับคือการจับแมวโยนจากอาคารลงมาจนกระแทกพื้นแล้วแมวยังไม่ตายทรมานซ้ำไปชวนเพื่อนเอาหินปาเอาดินยัดปากแมวจนตายแล้วไม่ได้สำนึกไม่ได้สลดกับพฤติกรรมของตัวเองซ้ำร้ายยิ่งไปกว่านั้นครับคุณผู้ชมคนรักแมวซึ่งอาศัยอยู่คอนโดเดียวกันกับเด็กเนี่ยบอกอ๋อเข้าใจแล้วว่าเด็กโตมาแบบไหนไม่ว่าจะเป็นแม่ไม่ว่าจะเป็นญาติต่างก็ให้ท้ายไม่ได้มีความสลดต่อพฤติกรรมของลูกหลานตัวเองเลยครับให้ดูภาพจากกล้อง
การนี้นครศรีธรรมราชครับ
พอเป็นอุบัติเหตุแบบฉับพลันแบบนี้เป็นใครก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นนะคุณผู้ชมเพราะมันเป็นการจากลาที่ไม่มีแม้แต่คำร่ำลาเลยอะค่ะเช่นเดียวกันกับลูกชายของคุณแม่บ้านนี้เหมือนกันคุณแม่บอกว่าลูกชายเขาจะขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปหาเมียเขาไปดูเมียไปดูลูกเขาแต่ปรากฏว่าระหว่างนั้นขี่ผ่านกล้องวงจรปิดไปพอลับมุมกล้อง ลูกแม่ตายค่ะ
ถ้ามันมาจากสันดานล่ะอันนี้จะแก้ยากเลยนะครับ
เนี่ยมีคุณผู้ชมที่ดูอยู่คุณดวงใจบอกว่าเอาไว้เด็กคนนี้ จับแม่เขาโยนลงมาจากชั้นบนก่อนนะเขาถึงจะรู้สึกอะถึงจะเริ่มรู้สึกตัวว่าอ๋อต้องบอกลูกต้องสอนลูกแล้วแหละแล้วที่อ้างว่ารู้จักกับคนใหญ่คนโตพอมันเป็นข่าวแบบนี้ขึ้นมาลองโทรศัพท์ไปถามหน่อยนะคะว่าคนใหญ่คนโตพวกนั้นน่ะจะยังอยากรู้จักคุณอยู่ไหมใครเขาจะกล้าให้เอาชื่อเสียงตัวเองมาโดนประณามไปด้วยอ่ะคือเหตุการณ์แบบนี้คุณผู้ชมต่อให้จะเป็นป.2 ก็ตามบางคนเขามองไปถึงเรื่องพ่อแม่ผู้ปกครองนะ
ให้ท้ายกันหรือเปล่า
แล้วจริงๆเรื่องนี้กลุ่มคนรักแมวไม่ได้ไปคาดคั้นว่าแบบหุ้ยต้องเอาเด็กเข้าคุกนะเขาแค่อยากได้รับคำขอโทษแล้วอยากเห็นความสลดใจจากฝั่งของญาติที่รู้จักสอนรู้จักขัดเกลาลูกหลานตัวเองแต่นี่คือก็ให้ทำไงอะก็เด็กอะ จะแจ้งความหมอมีกฎหมายคุ้มครอง
อยากจะช่วยสอนอยากจะช่วยสอนแทน
จริงๆอยากแนะนำแล้วครอบครัวเขาไม่รู้สึกอะเขาว่าหมาแมวมันมีชีวิตอะ
ผมอยากช่วยสอนแทน นั่นน่ะสิ
ใช่ไหม
แสดงว่าเขาก็คงโตมาแบบนั้นน่ะ นะฮะไม่รู้จะทำยังไงแล้วนะพูดเป็นแบบนี้ก็แล้วกัน34 HD Application นะครับอย่าเพิ่งละสายตาจากหน้าจอทีวีพักจากเรื่องแมวมาดูเรื่องคนความโหดของคนไม่ว่าจะเป็นเด็กไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่เกิดขึ้นได้ทุกอายุไขจริงๆฮะงานนี้เขยปากช่องนครราชสีมานะเขยปากช่องก่อคดีสยองมีเรื่องกับน้องเมียเอาไปซื้อปืนมา จะฆ่าน้องเมียรัวปุ๊บปุ๊บปึ้งปรากฏว่าเมียก็คือพี่ของน้องคนนี้เอาตัวกระโดดเข้าปกป้องเมียตายน้องเมียบาดเจ็บสาหัส
ค่ะ โอ้ย เชียร์เลยกันไปเล่นการเมืองที่แก้กฎหมายหน่อยกันบอกถ้าเป็นผมนะพี่ผมจะแก้กฎหมายให้ไอ้คนประเภทเนี้ยถ้ามันติดคุกไม่ให้โอกาสมันกลับออกมาข้างนอกอีกเลย
ใช่
มันจะได้เข็ดแล้วมันก็จะได้กลัวคนก็จะได้ไม่กล้าแต่ก็อย่างที่ว่าแหละค่ะคุณผู้ชม
อืม
กันจอมพลังก็เป็นแค่หนึ่งในเฮลเรนเจอร์ไม่ใช่คนแก้ไขกฎหมายแต่ประการใดเพราะฉะนั้นทำใจแล้วกันถ้าเห็นว่าเดี๋ยวมันเข้าไปติดคุกไม่กี่ปีมันก็จะกลับมาลอยหน้าลอยตาแต่คนที่เขาสูญเสียเขาไม่มีโอกาสได้ให้คนตายกลับมาอีกแล้วนะคะ
ครับ
พูดถึงเรื่องความโหดเดี๋ยวมาดูกลุ่มวัยรุ่นกันหน่อยดีกว่าวัยรุ่นกับความโหดเนี่ยเป็นของคู่กันเลยนะพวกเราเล่น TikTok เพลินๆมีปะเวลาเปิดไถๆไปอุ้ยคนนี้น่ารักกดหัวใจให้
อืม ครับ เอ้ยบ่อย รัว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 
อ๋อพี่บอลเนี่ยบ่อยมากของจริงพี่ต้นก็ต้องระวังเหมือนกันนะ
อืม
ทำไมนะฮะ
เวลาไปกดหัวใจให้ใครอ่ะคือบางทีเราไม่ได้รู้จักหรอกว่าเขาเป็นใครน่ารักดีกดให้เอ้ยอันนี้ขำดีกดให้กดไปกดมาผัวเขาส่งข้อความมา
อืม
มึงกดหัวใจให้เมียกูเหรอ
อ้าว
หลังจากนั้นโดนกดหน้าเลยค่ะ
อุ้ย
รู้ได้ไงว่าเมียใครเห็นผู้หญิงมาเต้น
เออ
กด เห็นผู้หญิงกดแค่นั้นแหละ
ถอนก่อนเว้ย
เฮ้ย
เอาให้ไวเลยนะ
พี่บอลนะเอาเข้าจริงนะปกติ
ให้ไวเลยนะ
ไม่ทันแล้วมั้ง
เวลาถ่ายรูปหรือว่า
ไอ้บังอย่าเพิ่งมากระทืบกูแล้วมึง
อัดคลิปอัพใช่ไหม
ค่ะ
เราก็อยากให้คนมากดหัวใจเยอะๆไม่ใช่เหรอ
ก็บางทีเขาไม่รู้ไง
โอ้โห
คือแบบว่าดูไปเรื่อย
ยังโหดว่ะคนสมัยนี้
บางมันขี้หึงอ่ะ
เออ โอ้โหถ้างั้น
แต่ของพี่หญิงกดได้นะกดเลย
เก็บไว้บ้านนะ
กด
<laughs> ไม่อยากให้ใครเห็นเก็บไว้บ้าน
ห่วงขนาดนี้เลยเหรอ
ห่วงมากจริงแล้วหวยมาออกที่น้องเขาพอดีเลยอ่ะคุณผู้
แค่กดหัวใจ
ฮะ
ชม
ครับเดี๋ยวพักกันครู่เดียวนะครับคุณผู้ชมช่วงหน้าเจอเรื่องโหดอีกเรื่องหนึ่งเป็นหนุ่มชาวเมียนมาไม่พอใจเจอเพื่อนเนี่ยมาคว้าขวดเหล้าไปเป็นขวดเหล้าของเขาแล้วเพื่อนหยามด้วยการดื่มเหล้าอาอักโชโมโหก็เลยคว้ามีดกระซวกดับคาที่เลยครับ
เฮ้ย ขนาดเลยเหรอ
Hello ทุกคนดูดิ มากเห็นรถเราด้วย
เห็นรถโอด้วย
พี่โอ นี่ค่ะ นี่ค่ะ
มาทีไรก็ทัชใจที่ไทย plus
เทสโต้ต้องขอโทษ ที่สาหร่ายเราเยอะ เยอะจนหอมเกินเหตุ เยอะจนอร่อยเข้มเกินต้าน เทสโต้รส extra โนริสาหร่ายและรสสาหร่ายญี่ปุ่น เยอะ มากเลย เพิ่มปริมาณ 25%จัดด่วน
เครื่องกรองน้ำโคเวมีแต่ว้าว
ก็ว้าว
ความคลีนก็ว้าว
ดูแลก็ว้าว
ดูแลดีเหมือนมาไม่อ้อยใช่
ราคาก็ยิ่งว้าว
ว้าว
กล่องสูงก็มาดูและเมื่อไรอยู่จะมาลองอ่ะ วันไหนที่ท้องมันร้องจะขอ standby รอใหม่ดีน่า Original กล่องสูง250 มิลลิลิตรอร่อยคุ้ม10 บาท10 บาทเท่านั้น
ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบินแก้ท้องอืดแก้ปวดท้องแก้ท้องเสียยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบินฝาเขียวอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
เฮโมวิตโกมีวิตามินและเกลือแร่รวม15ชนิดยาบำรุงร่างกายเฮโมวิตโกวันละ1เม็ดอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ร้อนจัดทั้งวันแบบเนี้ย จะคงความหอมอยู่ได้ยังไง ร้อนแค่ไหนก็ไม่หวั่นดาวนี่แพชชั่นใหม่ให้ความหอม2เท่า หอมประทับใจยาวนานตลอดวัน ดาวนี่
ใส่ผ้าอ้อมบางทีก็อับชื้นเหนอะหนะต้องไลฟ์ลี่ใหม่ขอบเอวระบายเหงื่อระบายเหงื่อเหรอไลฟ์ลี่ขอบเอวระบายเหงื่อ360องศา แห้งสบายไลฟ์ลี่กางเกงซึมซับสบาย
ร้อนไม่ไหวแล้วเนี่ย
นี่ปลูกต้นไม้ไงให้บ้านเย็นลดโลกร้อน
เปลี่ยนแอร์ใหม่ไว้กว่าซื้อวันนี้ติดตั้งวันนี้
ลดได้รับเงินคืนฉ่ำๆแถมผ่อน 0% นาน 12 เดือน
ติดตั้งหรือถอนฟรีได้
ถึง 31 พฤษภาคมนี้ที่ Home Pro และ Mega Home
งานก็อยากทำชีวิตก็อยากใช้โฟกัสและดื่มสกอตซุปไก่ ที่มีไทโลซีน
ลดแรงสกอตซุปไก่100 มิลลิลิตรทุกรสชาติ1ขวด55 บาทถึง 23 มีนาคมนี้ที่ 7-Eleven
มาเปลี่ยนเถอะ
ว่ายังใช้นองไหลอยู่
เปลี่ยนก็ยุ่งยากปวดหัว
แล้วถ้าเก่าแลกใหม่ได้ส่วนลดสูงสุด 5,000 บาทแถมผ่อน 0% แล้วครับ
ถึง 31 ธันวาคมนี้
ที่ Home Pro
แล้วยังรักโลกด้วยเพราะเรานำของเก่าไปจัดการอย่างถูกวิธีแลกเก่าเพื่อโลกใหม่ Home Pro
ภูมิแพ้ทางเดินหายใจ
ต้องอาเลนิกชนิดเม็ดอาเลนิกชนิดเม็ดมีตัวยาลาลาทาดีน
ภูมิแพ้ดูแลด้วยอเลนิกชนิดเม็ดอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
รีจีเนสอยากให้ผม return อยากให้ผม refresh ต้องลองชื่อนี้จำให้ดีรีจีเนสรีจีเนสรีจีเนสมีไบโอตินช่วยบำรุงรากผมให้แข็งแรงและช่วยลดผมขาดร่วงลงดิน
หาซื้อรีจีเนสได้ที่ร้านขายยาชั้นนำ
Mega We Care
นี่ก็อยากกิน นี่ก็น่ากิน
นี่สิ อร่อยดีมี2ชั้นชั้นผลไม้แท้ด้านล่างและชั้นโยเกิร์ตมีจุลินทรีย์ดี เมจิบัลแกเรียเซตโยเกิร์ต and fruit ใหม่รสไวเบอรี่ลองเลยที่ 7-Eleven
ว้าว แห้งสบายแบบเนี้ยเพราะใช้เต่าเหยียบโลกสูตร Cool Fresh เพื่อผู้ชายเย็นสดชื่นมีทั้งแบบแป้งและโรลออนเต่าเหยียบโลกใครๆก็ใช้ใครๆก็บอกต่อ
ใหม่ครีโมช็อกโกครัชสตรอเบอรี่ อร่อยหลายชั้น กับแท่งช็อกโกแลตบาร์ซอสรสสตรอเบอรี่และเคลือบด้วยช็อกโกแลตครีโมช็อกโกครัช up feel ฟินทุกชั้น
อากาศร้อนแต่หน้าพร้อมสู้แดดด้วยดีดีครีมแตงโมจุฬาเฮิร์บกันแดดหน้าดูเนียนใสไม่เป็นคราบ
และช่วยคุมมันด้วยเซรั่มขิงดำจุฬาเฮิร์บมั่นใจช่วยลดสาเหตุการเกิดสิว
หน้าร้อนหน้าพร้อมต้องจุฬาเฮิร์บ
Talk about it.
หมุดหมายใหม่กับ Passion ไม่สิ้นสุด The new Mu X. Be uncharted.
มาไลฟ์สดกันตัดผมมาไม่เข้ากับหน้าไม่ self อะรอผมยาวกว่านี้ก่อน ใช้ซันซิลเลย มี Active Infusion ไบโอตินวิตามินช่วยให้ผมแข็งแรงขึ้น 5 เท่า มันแล้วมาสะบัดผมยาวกัน ใหม่วิตามินบูสเตอร์ สวยเร็ว ติด speed น้ำปลาร้าแม่เหรียญ
ต้มตำยำผัด
แม่เหรียญสิคะ
ย่างจิ้มจุ่มพระ
แม่เหรียญสิคะ
น้ำปลาร้าแม่เหรียญติดเหรียญแซ่บนัวให้ทุกจาน
มีโอเมก้าด้วยนะ
อร่อยติดเหรียญ
แม่เหรียญสิคะ
มีลูกค้าท่านหนึ่งชื่อคุณจ๊อบสงสัยโปรยางของเราว่าคุ้มจริงไหม เดี๋ยวจัดให้ครับ เพราะเรารับประกันบาดบวมแตกเป็นฟรี1ปีแถมให้ผ่อนได้ทั้งร้าน 0% นาน 10 เดือน เรากำลังเดินทางไปหาเพื่อพิสูจน์ให้คุณเห็นว่าโปรโมชั่นยางของ B-Quik คือโปรที่ยิ่งใหญ่แบบนี้คุ้มหรือยังครับคุณจ๊อบถึง 30 เมษายนนี้
ภูมิแพ้ทางเดินหายใจ
ต้องอาเลนิกชนิดเม็ดอาเลนิกชนิดเม็ดมีตัวยาลาลาทาดีน
ภูมิแพ้ดูแลด้วยอเลนิกชนิดเม็ดอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
แดดแรงก็ไม่กลัว
อยากออกไปสนุกข้างนอก แต่ไม่อยากทากันแดดเหนียวเหนอะหนะไม่ต้องกังวลแล้ว สูตรใหม่วาสลินกลูต้าไฮยา SPF 50 ผสานพลังกลูต้าไฮยาท้าลองเซรั่มกันแดดแตกตัวเป็นน้ำ เพื่อผิว glow ดูกระจ่างใสขั้นสุด ใหม่วาสลิน
แอร์ไฮเออร์คิดมาครบด้วยเทคโนโลยีสูตรที่รัก ช่วยยับยั้งเชื้อไวรัสในอากาศ ล้างตัวเองได้ เพื่อทุกคนที่คุณรักที่สุด เลือกแอร์ เลือก Haier UV Cool Series
สงกรานต์นี้สนุกเกินคาดต้องสาด
ร้อนต้องสาดสาดสู้ร้อน
สาดกระติกน้ำแข็งราคาพิเศษเริ่มต้น 199 บาทสาดที่เย็นซ่าสดชื่นน้ำอัดลมพิเศษ 3 ขวด 81 บาทสาดเสื้อผ้าสงกรานต์เริ่มต้น 149 บาทช็อปเลยวันนี้ถึง 27 มีนาคมที่โลตัส
เอสโคล่า รสซ่าอย่างถึง
แค่ดื่มก็เปิดทุกสัมผัส หอมโคล่าจะเต็ม
ซ่ามากสัมผัสได้เอสโคล่า
สนับสนุนโดย นี่เลยยาแก้ไอตราเสือดาวรสน้ำผึ้งผสมมะนาว แก้ไอขับเสมหะชุ่มคอ ยาแก้ไอต้องตราเสือดาว Amado Face Golden 24K Ginseng Mask Bucket มาสก์สีทองมาเป็นถัง ทนด้วยคอยทองแดง ทนทุกสภาพอากาศ Carrier Copper ทนทานดูแลนานกว่าเดิม
8:40 นาทีดูที่สระบุรีกันหน่อยนะครับคุณผู้ชมแรงงานชาวเมียนมาคนนี้ไม่รู้ไปโหดมาจากไหนแต่เขาไม่พอใจเจอเพื่อนเนี่ยบุกเข้ามาหยิบขวดยาดองเข้าไปปรากฏแล้วเขาห่วงมากแล้วเพื่อนคนที่หยิบขวดยาดองเข้าไปเนี่ยเปิดขวดแล้วดื่มโชว์ต่อหน้าอัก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 เหมือนเป็นการหยามนะครับสุดท้ายบันดาลโทสะด้วยการวิ่งกลับเข้าไปเอามีดปอกผลไม้กระซวกใส่เพื่อนที่ขโมยขวดเหล้าคมมีดตัดเส้นเลือดใหญ่เสียชีวิตคาห้องเช่าเลยครับ
คุกไปนะอีกคนก็ต้องเข้าคุกตาม
ไปเจอกันในคุกได้งานนี้ นรกชัดๆเลย
ครับ
มีความผิดก็ต้องว่ากันไปตามนั้นนั่นแหละนะคะคุณผู้ชมคุยเรื่องนี้กันหน่อยดีกว่า ส่วนมากจริงๆอาการแบบนี้ก็เป็นได้ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเนาะ
ครับ
เท้าเหม็น เป็นเคยไหมเคยเท้าเหม็นไหม
ตีนเหม็นเหรอ
<laughs> เรื่องแบบนี้เขาไม่พูดกัน
โอ้ยแต่บางทีมันก็เหม็นมากนะคือพี่กิ้งก็เคยได้กลิ่นเหมือนกันแบบบางทีนั่งอยู่แบบ ใครถอดรองเท้าวะโอ้มันเตะจมูกเลยอ่ะคุณผู้ชมแต่เหตุการณ์ในครั้งนี้เขาถอดเอาไว้หน้าห้องค่ะมีหนุ่มสัญชาติเมียนมาบอกเฮ้ยไม่ตีนเหม็นขนาดนี้เนี่ยขออภัยคุณผู้ชมฉันใช้คำไม่สุภาพคือพูดตามเขาเลยแล้วหลังจากนั้นเลยกลายเป็นว่าทะเลาะกันแล้วแทงกันเกือบตายเพราะตีนเหม็น
ถีบจมูกมาเลยเหรอ เข้าใจได้เลยอ่ะ เฮ้ย